สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวหรั่งนะครับ กับการกักตัววันที่ 3 พามาเบิ่งตะเว็นตกดิน บรรยากาศตะเว็นกำลังตกดิน พามาเบิ่งรอบๆ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ตะเว็นกำลังตกดินพู้นแหล้ว บรรยากาศ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งที่สุด วันนี้ได้ส่งนามบัตร มีคนสั่งนามบัตรสองใบ นี่คอกไก่ครับ ตรงหน้า พามาชมบรรยากาศ ตะเว็นกำลังตกดิน นี่เสบียงเยอะครับ บักพริก ต้นไม้ ค่ำไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับ โอ้ย เจ็ดสิบโมงมื้อ แต่ละมื้อ <laughs> อ่ะ เหี้ย บรรยากาศหม่องนอน ผ่านไปอีกหนึ่งวัน อาการกะบ่มีอาการไข้ บ่มีอาการเจ็บคอ บ่ไอปานใดครับ แต่ยังบ่ทันตรวจเบิ่ง อาจสิพบเชื้อคือเก่า สำหรับมื้อนี้วันที่ สงสัยน่าจะวันที่ 4 เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นวันที่ 5 เดี๋ยวสิตรวจเบิ่งอีกนะครับ ตรวจเบิ่งว่า แต่ว่าอาการบ่มีหยังแล้ว ก็สิตรวจเบิ่งว่ามีพบเชื้อบ่ โอ้ เสียดายมื้อนี้มาสองงาน <laughs> อยู่ศรีสะเกษ โอ้ บ่ได้ไปงานซ้ำ เสียดายอยู่ แต่เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดตามกฎตามกติกา อันนี้เพื่อบันทึกความทรงจำไว้ เพื่อเตือนสติตัวเอง เตือนใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยติดโควิดเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่มีแนวเฮ็ด มื้อนี้ได้แต่ส่งนามบัตร พาพี่น้องมาชมตะเว็นตกดิน บรรยากาศสวยๆ ตะเว็นกำลังตกดิน อยากสิบอกว่าหม่องเหลียวเห็นอยู่นี่ นี่ ป่าช้าบ้านลาดครับ นอนอยู่ใกล้ป่าช้าที่สุด กักตัว แต่ว่าเป็นหยังครับ นอนจนชินแล้ว บรรยากาศ ตะเว็นกำลังตกดิน พอพุ่มพู พี่น้อง หม่องนี้ก็มีคน บ่เป็นตาย้านดอก ทางนี้ก็มีคนมานอนมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เดี๋ยวบรรยากาศ แต่มันตะเว็นตกดิน โอ้ อยู่ผู้เดียว เงียบเหงา ถ่ายเพื่อบันทึกความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราได้มากักตัวที่ทุ่งนาบ้านลาด หลังปราสาท ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจกันแล้วกันครับ เพื่อปกป้องคนรอบข้างเนาะ เฮาก็ให้มันเซาก่อนพุ้นละ จั่งมาพบพ้อกัน จั่งไปเปิดร้านคือเก่า คิดฮอดลูกค้า คิดฮอดร้านตัดผม หรั่งแฮร์คัท เรื่องของผม ฝากเอาไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันกับช่วงต่อไป ช่วงมื้ออื่นเช้าก็ได้กัน หลังจากนี้ก็สิหุงข้าว เฮ็ดกับข้าว กินข้าวแลงนะครับ ขอบคุณทุกคนกันแล้วกันครับ